สวัสดีครับนะครับทุกคนนะครับผมนะครับโค้ชหนุ่ยนะครับ เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับของสโมสร FC Mahasarakham นะครับวันนี้นะครับต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้เกียรติกับสโมสร FC Mahasarakham นะครับของพวกเรา แล้วก็วันนี้นะครับทีมงานนะครับที่จะมาดูนะครับทีมงานสตาฟนะครับมีโค้ชพีนะครับ แล้วก็โค้ชลานะครับโค้ชแนทนะครับโค้ชด้าแล้วก็โค้ชเมืองผู้รักษาประตูนะครับที่จะมาดูนะครับวันนี้นะครับ จุดประสงค์นะครับเป้าหมายในการคัดนะครับ สโมสร FC Mahasarakham นะครับเราจะคัดเพื่อเตรียม นะครับส่งแข่งขันรายการเมเจอร์รายการเดินสายแล้วก็รายการ หลักๆนะครับของสมาคมนะครับเตรียมรายการแรกก็ FA ครับก่อนนะครับแล้วก็เตรียม เมเจอร์ลีก นะครับ วันนี้นะครับจะคัดรอบแรกนะครับถ้าใครผ่านนะครับจะประกาศในเพจนะครับในผ่านแล้วก็ จะคัด ดูอีก 2 อาทิตย์นะครับ นะเพื่อจะคัดให้เหลือ 25 คนนะครับนะใครที่คัดติดต้อง มา ซ้อมได้ 100% นะครับเพราะถ้าคัดติดแล้วจะมีสวัสดิการนะมีเงินเดือน มีที่พักมีสัญญาเป็นรูปแบบของสโมสรอาชีพนะฮะ 100% สโมสรแห่งนี้นะครับจะให้โอกาสทุกคนนะครับ นะให้โอกาสทุกคนที่มีความฝันแล้วก็ที่อยากจะเป็นนัก football อาชีพจริงๆนะครับถือว่าเป็นบันไดก้าวแรกนะของ นักกีฬา football อาชีพนะครับ สโมสรเราจะไม่ได้ คัดที่โปรไฟล์นะครับไม่ได้ส่งโปรไฟล์ไม่นั่นนะครับนะจะให้ทุกคนได้คัดได้ก็แสดงออกได้เต็มที่เลยเอาดีเลย อะไร
โอเค เดี๋ยวตั้งเป็นชื่อตำแหน่งบางทีเดี๋ยวข้างหลังเพิ่งมายังไม่รู้ตำแหน่งนะมีอะไร เซนเตอร์แถวนี้นะแต่เนื้อกับใช่ไหม สองแถวเซนเตอร์แบ็กซ้ายมาต่อเลยนะใครยังรู้ตำแหน่งตัวเองตำแหน่งตัวเองมาตรงไหนมาเลยอันนี้แบ็กซ้ายแบ็กขวา กลางรับ
รับ
นี่กลางรุกใช่ไหมกลางรุกสองกลางรุกสอง ปีกซ้ายปีกซ้าย ปีกขวา หน้าเป้า จะแบ่งเป็นทีม A B C D และพยายามจำของตัวเองไว้นะครับแต่ทีนี้เล่นครึ่งละ30 นาที มีเวลา30 นาที มีอะไรงัดออกมาให้หมดเลยนะฮะแต่ก็อย่างหนึ่งที่เป็นห่วงถ้าอากาศร้อน ถ้าไม่ไหวก็ยกมือบอกเลยเดี๋ยวเป็น ที่ตรงที่โตนะครับ อันตรายนะครับ ไม่ไหวก็อย่าฝืนตัวเองเห็นไหมA A B ลุกเลยลุกเลย B ลุกเลย ยับมายับยับไปมาตรงแถวกันไม่จะได้ จะเรียงอย่างนี้นะแบ็คซ้าย A1 เซนเตอร์ฝั่งซ้าย A2 เหมือนเป็นหมายเลขอ่ะเข้าใจไหม หน้าเป้า A9 ปีกขวา A10 ตรงอ่ะ
football ก็เหมือนผมอะมีแต่คนแย่ง
เอาทำไม โอเค หวานเจี๊ยบ
เอาไปตัดนะ
อยากได้คนที่อยากจะเรียนนี่ลีนะอยากจะมาทำงาน football ให้กับสโมสรจริงๆนะครับ นะ พร้อมที่จะลุยทุกรูปแบบนะครับร่วมกันนะครับ ขอคนที่มีทัศนคติที่ดีนะต่อทีมนะต่อองค์กรเนี่ยนะครับนะต่อยกันครับเพื่อเขาจะไปข้างหน้านะครับถ้าเกิดว่าเขาบ่มีแนวทางเดียวกันนะถ้าทุกคน คิดบ่เหมือนกันนะครับถ้าเขามานี่แล้วนะก็อยากให้ ทุกคนต้องภูมิใจและต้องมีทัศนคติที่ดีก่อนกับทีมนะครับกับสโมสรแห่งนี้ที่นะเราที่นี่เขามีบอร์ดมีประธานเขาที่จะคอย support คอยดูแลในเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องอำนวยความสะดวกนะทุกอย่างทั้งฟิตเนสทั้งเงินเดือนโบนัสนะการดูแลน้ำการทุกอย่างสนามปรับปรุงอย่างทุกอย่างให้ทุกอย่างนะครับเพื่อให้พวกเขาได้เล่น แบบมืออาชีพอาจจะยังจำคำแรกที่ เคยคุยกับ พวกเฮาแล้วก็ทีมงาน พวกบอสพวกฟาร์มพวกวินไว้นะครับว่าทีมเฮาถ้าเฮาสร้างเราก็ร่วมกันเราถ้ามันขึ้นไปในระดับลีกที่3ในลีกอาชีพได้ไอ้เชื่อว่ามันเป็นอย่างที่น่าจะเป็นภาคภูมิใจแล้วก็ไอ้เชื่อว่าศักยภาพของพวกเฮามันไปได้ นะครับถ้าเฮามีระเบียบวินัยทั้งในและนอกสนาม